จ้าสวัสดีจ้ายายแดง มาเที่ยวสวนผักบ้านหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้หมู่เพิ่นบ่อยู่ยายแดงก็เลยมา แอบถ่ายของเพิ่นน่ะขออนุญาตเพิ่นนะจ้ะ อ่าอันนี้ผักคะน้าเนาะค่ะเนาะผักคะน้ากับผัก อิหยังก่อนนะ ผักกาด จ้ะ อยู่แถวบ้านนั่นกวางตุ้งค่ะกวางตุ้งลืมไป ลืมชื่อเพิ่น ลืมชื่อผัก จ้ะ นี่ค่ะ แถวนี้สวนผักหลายเนาะค่ะเนาะอยู่ แถวนกทา บ้านนกทา อันอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่หรอกค่ะ รอเจ้าของเพิ่นอยู่ก็เลย ถ่ายรอเนาะค่ะเนาะ พาน้องมาซื้อผักไปขายจ้ะ ต้นผักเพิ่นงามงามค่ะเพิ่นปลูกผักขายโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ เวลานั้นเพิ่นก็เฮ็ด ไร่เฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็มาปลูกผักขาย งามค่ะแถวนี้ปลูกผักหลาย เพิ่นเฮ็ดน้ำ ทางหลวงเพิ่นเจาะน้ำให้อะค่ะเพิ่นหา งานให้ ไทบ้านเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจะบ่ได้ว่างงานเนาะค่ะ งามเนาะค่ะ แล้วก็ เถียงนาน้อยเถียงห่างน้อยด้วยค่ะ นี่ค่ะเพิ่นเจาะน้ำถังใหญ่แค่ให้ ไทบ้านเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพิ่นกับเพิ่นกำลัง ปลูกเนาะค่ะเพิ่นน่ะ มันเป็นข้างอยู่หวังคิดว่าเป็น ข้างทั่วเนาะค่ะเนาะนะ มันปลูกหลายๆจ้าก็แค่นี้ก่อนนะจ้าเจ้าของเพิ่น โทรเข้าแล้วค่ะสวัสดีจ้า